وارزقنا تأويلا. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال المصنف حفظ رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. مسألة 87: اقتداء من اختلفت جهة القبلة عندهم إذا سافر إلى غير جهة القبلة كجهة الشرق مثلا، وسافر آخر إلى جهة الغرب، فلكل واحد أن يصلي النافلة إلى جهته، وليس لأحدهما أن يقتدي بالآخر. มัสอะละฮฺที่ 87 اقتداء من اختلفت جهة القبلة عندهم นะบทเทวาด้วยเรื่องของ การตามกัน การไม่ยังตามกัน สำหรับผู้ที่ กิบลัต ต่างกัน กิบลัต ทิศที่หันไปทางทิศที่หันไปเวลาไม่ยั้งนั้นต่างกัน ถึงอีตามกันได้หรือไม่ นะบันปรือล่ะก็คือในมยังสุนัตนะไอ้นี่คือเรื่องของมันก็คือในมยังสุนัต จากที่เราเคยอ่านกันไปว่าส่วนหนึ่งมาจาก ชะรัตที่จะทำให้ซอไม่ยั้งนั่นก็คืออิสติกบาลุลกิบลาตินะก็คือการ อะไรหันไปทางกิบลัตนะก็คือทิศตะวันตกนะถ้าบ้านเราก็คือทิศตะวันตกกิบลัตก็คือทิศเตบัยตุลลอฮ์ สถิตอยู่ ถึงเขาบอกว่าอนุญาตให้ ไม่ต้องหันไปทาง ทิศกิบลัตได้ สำหรับสองกรณีหนึ่งก็คือ การไม่ยั้งในช่วงของการทำสงครามนะไอ้นั้นไม่ต้องหันทางกิบลัตก็ไม่ฟรี สองมันก็คือการ ไม่ยั้งสุนัต ในการเดินทางซึ่งเป็นการเดินทางที่อนุญาตแหละแต่ว่าน้อง นะถ้าเป็นการเดินทางที่ฮารามไอ้นั้นไม่อนุญาตละ นะดังนั้นสองเหตุการณ์นี้ก็คือการไม่ยั้ง ในอะไรล่ะช่วงสงคราม ทำสงครามกันไปป้างฟันกันไปป้าง นะไม่ยั้งไปป้างไม่ต้องหันทางอิบลัตก็ไม่ฟรี สองมันก็คือการไม่ยั้งสุนัต ในตอนเดินทางนะเราเดินทางไปไหนกันแล้วแต่นะ มีสัมมางัตมีนะก็เรียกว่าอะไรล่ะอีมานอยากที่ไม่ยั้งสุนัตในตอนเดินทาง ไม่ยั้งสุนัตหันไปทางไหนก็ได้นะไม่ต้องหันไปทางกิบลัต แต่ที่ดีมันก็คือเวลาสุยุดเวลารองโกเวลานั่งระหว่างสองสุยุดนะให้หันไปทางกิบลัต นั่นคือในเรื่องของการเมียงสุนัตนะที่เลี้ยงกันตรงนี้ ว่า ตามกันได้นะสำหรับมะมุมกับอิหมัมถึงแม้ว่า นะอยู่คนละหันคนละทิศคนละทางกันนั้นนะไอ้นี่ก็คือในการเมียงสุนัต ถ้ารายละเอียด อิซาซาฟะรออิลาฆอยริจิฮะติลกิบละติ ถ้าหากว่าอัลมุศอลลีคนไม่ยังนั้นเดินทางไปยัง นะมุ่งตรง อะไรล่ะเส้นทางนั้นมุ่งตรงไปยังทิศที่ไม่ใช่กิบลัต บ้านเราทิศกิบลัตก็คือทิศตะตกใช่ไหมล่ะเนาะ ถึงที่นี่ เราเดินทางไปทางอื่นเนาะไม่ใช่เดินทางไปตะตกที่นะเดินทางไปตะตีนตะหัวนอนก็ว่าไป กะจิฮะติชรกีนะเช่นเดินทางไปตะออกเนาะ เดินทางไปตะออกลงเล่ ขี่เรือลงเล่วะซาฟะรออาคอรูอิลาจิฮะติลฆอรบีส่วนอีกคนนึงเดินทางไปตะตอกนะลงโปรคนนึงลงเล่คนนึงลงโปร ฟะลิกุลลิวาฮิดนอัยยุศ็อลลียันนาฟิละตะอิลาจิฮะติฮิ ดังนั้น สำหรับนะทุกๆคนแต่ละคนก็เดี๋ยวนี้สามารถที่จะมายังสุนัตได้ นะโดยแต่ละคนต่างหันไปทางทิศที่ตัวเองมุ่งหน้าไป เพราะ ถ้าหากว่ามันมีพันนี้นะฮุกมเหมือนที่เราเคยเรียนกันไปมันมีสองภาคหนึ่งมันภาคปกติทั่วไปก็เรียกอาซีมะ ภาคปกติทั่วไปนี่เราต้องหันไปทางกิบลัตนะ แต่ถ้าหากว่าในอีกภาคหนึ่งเขาเรียกภาคพิเศษนะหรือว่ารุกซอ รุกซอตรงนี้ก็คือการเดินทาง นะภาคพิเศษตรงนี้คือการเดินทางดังนั้นฮุกมก็เลยเปลี่ยน จากที่ว่า เราต้องหันไปทางกิบลัตปั๊บ ในตอนที่เราไม่ได้เดินทางนั่นเนาะสำหรับเมียงสุนัตแต่พอเดินทางปั๊บกลายเป็นรุกซอนะกลายเป็นภาคพิเศษ การกิบลัตของเราก็คือทิศที่เราเดินทางมุ่งไปนะเราเดินทางไปตาโน่เมียงสุนัตก็หันไปทางโน่นละนะได้ นั่นคือเขาเรียกภาคพิเศษ ถึงที่นี่เขาบอกว่าสำหรับแต่ละคนก็เดี๋ยวนี้นะคนหนึ่งลงเล่คนหนึ่งลงโผล่คนละตากันนะ สามารถที่จะไม่ยังสุนัตกันได้ทั้งเพศ วะไลซะลิอะฮัดิฮิมาอัยยะกอตะดียาบิลอาคอร เขาบอกว่าไม่อนุญาตให้แต่ละคนตามกับอีกคนเนี่ย ไอ้นี่นี่กามาซัรรหะบิฮิลอับบาดียุ คนที่เลงนี่คนที่เลงว่าตามกันไม่ได้นี่ไม่ถูกแต่ว่าเนาะคนที่เลงว่าตามกันไม่ได้นี่ก็คืออับบาดีนะอุลามะคนหนึ่งของมัซฮับชาฟีอีชื่อว่าอับบาดี นิสบะไปยังอับบาดนะ ตัวชายของแกชื่อว่าอับบาดอัลฮารอวี อับบาดแปลว่าผู้ที่ทำอิบาดัตมากนะทำแต่อิบาดัต อย่างแรงเยอะเลยเขาเรียกว่าอับบาดนะ ถ้าทำอิบาดัตไม่มากแรงเขาเรียกอาบิดนะคนทำอิบาดัตเฉยๆพอทำมาก นะทำมากข้าวมากข้าว นะเขาเรียกว่าอับบาด ถึงอุลามะคนหนึ่งชื่อว่าอับบาดีบอกว่า ถ้าหากว่าคนหนึ่งเดินทางไปตะหนึ่งคนหนึ่งเดินทางไปอีกตะหนึ่งคนละตะกันที่ไม่ยังสุนัตตามกันไม่ได้นะเกว่าพันนั้น แต่ความเป็นจริงก็คือตามกันได้นะแต่เดี๋ยวข้างหลังยัง ฟิซซิยาดาตีแกเลี้ยงไว้ในหนังสือซิยาดาตีละละหูซึ่งเป็นหนังสือที่อุลามะว่ากันว่าเป็นของแก หนึ่งก็คือในสภาพที่ต่างคนต่างไปคนละทิศคนละทางกันที่ไม่ยังสุนัตตามหลังกันไม่ได้แกว่า ฟาอิซาอีกมัสอะละห์หนึ่งละ อันรูปแบบที่หนึ่งรูปแบบที่สองฟาอิซาวะฟะกอนะฟาอิซาวะฟะกอถ้าหากว่าสมมุติคนหนึ่ง ทั้งสองคนยืน สองคนตรงนี้คือมะมุมกับอิหมัม ยืนมุตะกอบิไลนี่ยืนคนละมุมกันนะ ดาคิลัลกะบะตีในกะบะนะในเบตุลลอฮ์นั่นแหละเนาะ สมมติว่าเรานะได้เป็น อะไรล่ะคนใหญ่คนโตมีตำแหน่งพอเบตุลลอฮ์ก็ให้คนใหญ่คนโตดอกเลยแล้วน้องข้าวเนาะรัฐมนตรีอะไรขนาดแล้ว นะถึงสมมติว่าเรามีบุญวาสนาได้เข้าไปในเบตุลลอฮ์ นะเข้ากันไป 2-3 คน ถึงนะแต่ละคนนะไม่ยังนะ การไม่ยั้งก็ให้มันไม่ยั้งหันหน้าไปทางเบตุลลอฮ์ถึงที่นี้เราเข้าไปในเบตุลลอฮ์เลยเราต้องหันไปทางไหนล่ะมันอยู่ในเบตุลลอฮ์ทางเพศใช่ไหมล่ะ ถึงที่นี้ ปั๊บ มะมุมอิหมัมยืนคนละตากันไปเลยนะยืนคนละตากัน ห้าก็ละอับบาดีก็บอกว่า ยายูซูไออัลลิกติดาอนุญาตให้ตามกันได้ระหว่างมะมุมกับอิหมัมแล้วแต่ว่าใครที่ยืนตรงไหนมะมุมยืนตรงไหนอิหมัมยืนตรงไหนก็แล้วแต่ตามกันได้ หันไปคนละทิศคนละทางก็ใจมันหันหลังให้กันหรือว่าหันหน้าเข้าหากันหรือหันไปทางเดียวกันตามกันได้ถ้ายืนในบัยตุลลอฮ์ ลิอันนัลกะบะตุกิบละตุกุลลิวาฮิดมินฮุมาเพราะว่ากะบะหรือบัยตุลลอฮ์นั้นเป็นกิบลัตที่ทุกคนจากทั้งสองคนก็เดียวที่อยู่ในบัยตุลลอฮ์ต้องหันไป พอหันไปทางไหนก็บัยตุลลอฮ์เป็นนั่นแหละนะเพราะอยู่ในบัยตุลลอฮ์แหละละเนาะ ถึงวะฟิสซะฟารีวาวุนฮานวะฟิสซะฟารีกิบละตุกุลลิวาฮิดนญิฮะตุฮูแต่ในการเดินทางนั้น กิบลัตของแต่ละคนนั้นก็คือเป้าหมายของแต่ละคนที่มุ่งไปหาใครเดินทางไปทางไหนกิบลัตอยู่ทางนั้น กิบลัตไม่เหมือนกันนะถ้าอยู่ในบัยตุลลอฮ์กิบลัตก็คือหันไปทางไหนก็ได้ วะจิฮะตุฮาซาฆอยรุจิฮะติลอาคอรี ซึ่ง ทิศของอีกคนหนึ่งน่ะไอ้นี่เขาแหลงถึงสภาพเรกก็เดี๋ยวที่คนหนึ่งเดินลงไปข้างออกคนหนึ่งเดินไปข้างตก กิบลัดของแต่ละคนนั่นไม่เหมือนกันก็คือทิศที่แต่ละคนมุ่งไปไม่เหมือนกันคนที่ไปทางออกกิบลัดของมันก็ทางออกใครที่ไปทางตกกิบลัดของมันก็ทางตกดังนั้นวะฮาซัลลซีฟัรรกบิฮิลอับบาดียูไอ้นี่อับบาดีเยกระหว่างสองกรณีนี้นี่ มินอิคติลาฟิลจิฮะติวาทิศไม่เหมือนกัน ทิศไม่เหมือนกันพันผึ ทิศไม่เหมือนกันว่าถ้าคนเดินทางนั่นทิศของมันก็คือเป้าหมายกิบลัดที่มันต้องไม่ยั้งหันไปคือเป้าหมายที่มันเดินทางไป ดังนั้นคนหนึ่งไปทางหนึ่งคนหนึ่งไปทางหนึ่งก็เลยตามกันไม่ซออับบาดีว่าพันนะ ส่วนในเรื่องของคนที่อยู่ในกะบะกิบลัดของทั้งสองคนเหมือนกันนั่นก็คือกะบะหันไปทางไหนก็กะบะก็เลยตามกันซอสรุปก็คือถ้ากิบลัดเดียวกันตามกันซอถ้าคนละกิบลัดตามกันไม่ซออับบาดีเข้าใจพันนะ แต่ว่าวะกัดยูอักกะรุอะลัยฮิอัยยุอตะรดุอะลัยฮิมีการโต้แย้งนะยะติรอดโต้แย้งว่าอิกติดาอุลมุญาฮิดีนบะฎิฮิมบิบะฎินฟีฮาละติลมุซาบะกะติไอฮาละติลมุกอตะละห์ โต้แย้งว่ามันมีมากัน นะต่างคนต่างหันไปคนละทิศแต่ตามกันได้ เช่นการตามของคนที่ อยู่ในสงครามนะอยู่กำลังรบกันอยู่ นะต่างคนต่างหันไปทางศัตรูคนหนึ่งก็ควันศัตรูไม่ยั้งกันไปฟังนะหันไปคนละทิศคนละทางตามกันได้ ฟาอินนะฮูยะญูซุหันอนุญาตให้ตามกันได้ วะอินิคตะลาฟัตญิฮะตุกุลลิวาฮิดินถึงแม้ว่าต่างคนต่างทิศก็ตามฮะฟาอินนะฮะคำตอบฟาอินนะฮะไอฟายูจาบู เขามีการตอบว่าฟาอินนะฮะฮาละตุดอรูรอเตนไอ้นี้นี่เป็นสภาพดอรูรอสภาพฉุกเฉิน นะสภาพฉุกเฉินหมายถึงว่า ถ้าไม่ยังแต่เดี๋ยววักตูมันตีหมด นะถึงถ้าคุยไม่ยังหันไปทางกิบลัดสิ่งเดียวแต่เดี๋ยวนี้ศัตรูมันตีมาฟันข้อ หากก็เลยเกิดภาวะฉุกเฉินเกิดขึ้นว่าต้องไม่ยั้งไปด้วยต้องรบไปด้วยต้องทำสองสิ่งพร้อมๆกันไอ้นั่นก็เรียกฮาละดอรูรอหมายถึงสภาพฉุกเฉิน ดังนั้นกอยดอฟิกอียะบอกว่าอัดดอรูรอตุตูบิฮุลมะฮซูรอต สภาพฉุกเฉินนั่นมันจะมาอนุญาตให้เราทำของฮารัมได้ นะ การทำของฮารัมในตอนนี้คืออะไรก็คือการหันไปทางอื่นจากกิบลัต นะ เราไม่ยั้งถ้าในสภาพปกตินั้นเราหันไปทางอื่นนั้นไม่ได้ไม่ยั้งนั้นจะบาดตายนั่นก็จะของต้องห้ามแต่ในตอนนี้นี่มันอนุญาตเพราะสภาพฉุกเฉินนั่นก็คือเราอยู่ในช่วงของการทำสงครามอยู่ก็เลยอนุญาตในทำของที่เขาไม่อนุญาตได้ก็คือหันไปทางอื่นได้ในช่วงสู้รบนี่เนาะ ถึงวัลญะมาอะตุมัตลูบะตุนฟีฮาวะมันดูบุนอิลัยฮะ และญะมาอะห์นั้นเป็นสิ่งที่เขาส่งเสริมให้กระทำว่าไอดอนฟะศอลาตุลคอฟิฟะรีดะตุน และการไม่ยั้งชิดดะตุลคอฟนะการไม่ยั้ง ในตอนทำสงครามนั้น เป็นฟัดดูมากันเพราะว่าเราที่ทุ่มไม่ยังไม่ได้ใช่ไหมล่ะวัลญะมาอะตุมัตลูบะตุลฟิลฟารีดะห์ ดังนั้นเมื่อการไม่ยั้งในช่วงทำสงครามนั่นเป็นของฟัดดูดังนั้น การทำญะมาอะห์ก็เป็นสุนัตมากัน นะเป็นสุนัตมากันก็คือการทำญะมาอะห์ในไม่ยั้งฟัดดูนั่นเป็น สิ่งที่ส่งเสริมอยู่เลย กะฟัดดิกิฟายะเตนเช่นเราไม่ยั้งฟัดดูกิฟายะห์ตัวไปเช่นอะไรเช่นการไม่ยั้งญะนาซะห์ นะการไม่ยั้งญะนาซะห์ ไม่ยั้งคนตาย เขาส่งเสริมให้มีการทำแบบญะมาอะห์ เหมือนกันกับการไม่ยั้งหาวักตุเอาไอเนน อาตับเทกิฟายะเตน หรือว่าฟัดดูอินนะฟัดดูอินไม่ยั้งแต่เป็นฟัดดูอินก็คือไม่ยั้งหาเวลานี่แหละนี่เนาะ ก็เขาส่งเสริมให้มีการทำกันแบบญะมาอะห์มากัน นะ เอาซุนนะเตน อาตับเทฟัดเดน หรือว่าเป็นการไม่ยั้งสุนัต สักที่ก็ตามสุนัตตรงนี้นี่ไอซาติซาบะเบนเอาซาติวักเตนก็คือสุนัต สุนัตที่มีสาเหตุ เช่นจันทรุปราคาสุริยุปราคาหรือไม่ยั้งเดือนเป็นจันทร์วันเป็นศูนย์อันนี้สุนัตให้ทำแบบญะมาอะห์เช่นเดียวกัน อันก็เรียกไม่ยั้งที่มีสาเหตุนะ หรือไม่ยั้งที่ว่า มีเวลาของมันเช่นไม่ยั้งวันระยะมีเวลาของมันระวัง อะไรล่ะ จากไหนถึงไหนก็ว่าไปอันก็สุนัตที่เกี่ยวข้องกับเวลาหาสุนัตให้ทำแบบ ญะมาอะห์เช่นเดียวกันดังนั้นเช่นเดียวกันการไม่ยั้งในกรณีของการทำสงครามกับสุนัตให้ทำ แบบญะมาอะห์เช่นเดียวกัน บิคิลาฟินนาฟิลาติลมุตละกอติ ซึ่งต่างกับไม่ยั้งสุนัตเฉยๆนะไม่ยั้งสุนัตเฉยๆเนาะสุนัตยังสามเหมือนที่เคยอ่านกันไปก็คือสุนัตที่มีสาเหตุนะเช่นเดือนเป็นจันทร์วันเป็นศูนย์ก็เลยนั่นคือสาเหตุ หรือสุนัตฮายัตนะเรามีฮายัตที่คอสิ่งหนึ่งสิ่งใดฮะเรามาไม่ยังสุนัตอันเป็นสุนัตที่ประเภทที่หนึ่งก็คือสุนัตที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุ สุนัตที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุหรือเกี่ยวข้องกับเวลานี่ นะสุนัตให้ทำแบบญะมาอะห์กัน ตะรอเวห์ แต่สุนัตนาฟิละห์สุนัตเฉยๆอะไรสุนัตเฉยๆล่ะไม่เกี่ยวข้องอะไรไม่ใช่ก็คือสุนัตที่ไม่มีชื่อไม่ใช่ดูฮาไม่ใช่อิชรอกไม่ใช่สุนัตนู่นนี่นั่นนี่ นึกนะนำมายัง นะ ซึ่งกาซาที่ไม่ยั้งขึ้นมากะตักเบตบางก่อนอัลลอฮ์กูไม่ยั้งสุนัตหัวอักบัรนะสุนัตเฉยๆนะนำรวนเบาสุนัตเฉยๆไอ้นี่นี่ เป็นการไม่ยั้งสุนัตแต่ไม่สุนัตให้ไม่ยั้งแบบญะมาอะห์ แต่ถ้าที่ญะมาอะห์ได้ไหมฟาอินนัลญะมาอะตะฟีฮาญาอิซะตุนแต่เราที่ทำแบบญะมาอะห์ก็ได้ นะ นั่งกันพากันเปื้อนๆเนาะไม่รู้ทำอะไรไม่ยังสุนัตกันวะเป็นญะมาอะห์กัน นะสุนัตเฉยๆยกขึ้นมาตักเบตไม่ยังสุนัตเฉยๆอันก็เรียกสุนัตมุตละกอฮ์ วะไลซัตซุนนะตันซึ่งญะมาอะห์ไม่ใช่สุนนะห์นะไม่ใช่สุนนะห์ แต่เป็นสิ่งที่สามารถกระทำได้ ฟาอินศ็อลลานาฟิละตันตุสตะฮับบุฟีฮัลญะมาอะตุฟิสซะฟะริถ้าเราไปทำไม่ยัง เท ตุสตะฮับบุฟีฮาอัลญะมาอะตุมันเป็นซิฟัตให้กับนาฟิละตัน ถ้าเราไม่ยังเทเขาสุนัตให้ญะมาอะห์ เนาะ ศ็อลลานั้นฟิสซะฟะรีตะลุตรงนั้น นะไม่ยังในตอนเดินทาง อะไรมั่งล่ะกัตตะรอวีฮิวะนะฮวีฮาเช่นไม่ยังตะรอเว น่าเล้งไหม ถ้าเราไม่ยัง ในตอนเดินทาง นะไม่ยังสุนัตในตอนเดินทาง ซึ่งสุนัตนั้นเป็นไม่ยังสุนัตเทเขาสุนัตให้ทำกันแบบญะมาอะห์ เช่นไม่ยังตะรอเว วะนะฮวีฮากัลอีดหรือไม่ยังอีดไม่ยังรายะ นะเราเดินทางกันอยู่นี่ นะถึงเวลาไม่ยังตะรอเวเลย หรือถึงเวลาไม่ยังรายะเลยนะขี่เครื่องบินอยู่นะบวชวันสุดท้ายเลยตัวเช้ารายะเลยแต่ว่าเช้านั้นเราขี่เครื่องบินกันอยู่พอดีหรือเราขี่รถไฟกันอยู่พอดี นะถึงเวลาไม่ยังรายะเลยถึงไม่ยังรายะนั้นมันอีกเดียวดอกเวลาใช่ไหมล่ะ ในช่วงว่าเช้านั้นจนกระทั่งถึงสายนิดนึงอันเม็ดเวลาเลย ถึง ไม่ยังรายะนั้นก็สุนัตให้ไม่ยังกันแบบญะมาอะห์ ดังนั้นฟายัมบะกียาวาซุอาดาอิฮาญะมาอะตันอาลัดดาบะตัยนิ ดังนั้น สมควร ที่จะอนุญาตให้ไม่ยังสุนัตเหล่านั้นเป็นญะมาอะห์กัน อาลัดดาบะตัยนินะบนพาหนะสองตัวคำว่าพาหนะสองตัวนี้นี่ก็คือพาหนะของมะมุมพาหนะของอิหม่าม นะสองตัวที่ว่า และง่ายๆว่ามะมุมกับอิหมัมนะถึงแม้อยู่คนละขั้นกันนะก็สุนัตให้มายังเป็นญะมาอะห์กันนับภาษาอะไรอยู่ในลำเดียวกันนะอยู่ใน รถขั้นเดียวกันนะถึงเวลาเลยถึง ประกาศกันว่าไม่ยัง ระยะกันว่าเนาะนะ หันไปทางไหนก็ได้หันไปทางที่รถวิ่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องหันไปทางกิบลัตนะไม่ยังระยะกัน นะตัวให้ตัวอิหมัมไปยืนข้างหน้าข้างก้นครับนะไปอยู่ข้างหน้าตักบีรอัลลอฮ์บัดคนที่อยู่ข้างหลังก็ตามกัน นะตามกันได้ นั่นเป็นสุนัตที่สุนัตให้ทำกันแบบญะมาอะห์ในตอนเดินทางก็สุนัตให้ทำญะมาอะห์มากัน ถึงแม้ว่าต่างคนต่างหันไปคนละทิศคนละทางกันสักที่ก็ตาม นะใช่ไหมล่ะเพราะบางที่ อะไรล่ะในรถทัวร์มันจะยั่ง เขาเอหันไปตานูก็ยั่งเนาะถึงกับเขาเอแถวนึงหันไปตานีก็ยั่งนะคนละแถวกันหันไปคนละทิศคนละทางตามกันได้ไหม นะตามกันได้ไหม ถึงแต่เดี๋ยวอับบาดีบอกว่าถ้าหันไปคนละทิศคนละทางนั้นตามกันไม่ได้แต่ความเป็นจริงเลยตามกันได้อิบนุฮะญัรบอกว่าตามกันได้ วายุฮมาลุกาลามุลอับบาดีดังนั้นคำพูดของอับบาดีที่แรงไปกะเดียวนี่ นะเทวะตามกันไม่ได้นั่นเนาะ ไม่สุนัตให้ทำญะมาอะห์นั่นกะเดียวนี่อาลันนาฟิลาติลมุตละกอตีไอ้นั่นนั่นหมายถึงไม่ยังสุนัตเฉยๆดอก นะสุนัตเฉยๆเหมือนที่เลี้ยงไปกะเดียวนี่สุนัตที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเวลาสุนัตที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสาเหตุนะนึกคึกขึ้นมาอยากแต่ที่ไม่ยังสุนัตเฉยๆไอ้นั่นแหละไม่สุนัตให้ตามกัน ลิอันนะอุซรัสซะฟารีอิดอฟัตบายานียะไออัลอุซอัลลซีฮุวัสซะบับ ฮุวัสซะฟัร นะ ดังนั้น เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าอุปสรรค นั่นก็คือการเดินทางเพราะการเดินทางนี้เขานับว่าเป็นอุปสรรคแล้วเนาะ อุปสรรคซึ่งก็คือการเดินทางนั้นลายัมนะอุลญะมาอะตันมัตลูบะตะมันไม่ได้ห้ามการทำญะมาอะห์เลย เพราะญะมาอะห์นั้นสุนัตให้ทำอยู่ปานนั้นแหละนะไม่ว่าที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก็ต้องทำกันญะมาอะห์นะขึ้นมา วัตตัดยีกุฟีฮาดังนั้นการเลี้ยงให้เขบ ตัดยีกแปลว่าทำให้เขบตรงนี้ก็คือการที่อับบาดีเลี้ยงให้เขบก็เดี๋ยวที่ครั้งตอนนั้นว่าตามกันไม่ได้นั่น นะตามกันไม่ได้นั่นไกรูมูลาอิเมนไอไกรูมูนาซิบไม่สมควรนะไม่สมควร เพราะว่ามัซฮับชาฟีอีอุลามะมัซฮับชาฟีอีอิบนุฮะญัรนะและก็หลายๆคน อิบนุฮะญัรได้แลงไว้ในหนังสืออัลอีอาบว่าตามกันได้ถึงไม่ว่าหันไปคนละทิศคนละทางสักที่ก็ตาม มีชารัตสองอย่างเท่านั้น หนึ่งมันห้ามห่างกันระหว่างมะมุมกับอิหมัมเกิน300ศอกนะหรือว่า150เมตร นะถ้าต่างคนต่างเคไปต่างคนต่างเคไปห่างไปบักเดียวเกิน150เมตรหานั่นแหละต่อตามกันไม่ได้เพราะไม่ซ้อตามกันเลยล่ะแต่ถ้าตามใดที่ว่าต่างคนต่างเคไปไม่ยังซื้อนั้นตามกันอยู่เลยไปคนละทิศคนละทางตามกันได้ตราบใดที่ยังไม่ไกลไม่ห่างกันเกิน300ศอกหรือ150เมตร และก็รู้การเคลื่อนไหวระหว่างมะมุมกับอิหมัมหานั้นตามกันได้ตลอดตราบใดที่มีสองคนนี้ วายาดุลลุอาลาซาลิกะและสิ่งที่มาบ่งบอกว่าตามกันได้นี่ เกาลุลอิมามิชชาฟิอีคำพูดของอิหมัมชาฟิอีรอฎิยัลลอฮุอันฮุฟิลอุมในหนังสืออัลอุมวัลอัศฮาบีอันนี้อาตอบที่อัลอิมามีและก็คำพูดของอัศฮาบลูกศิษย์ของอิหมัมชาฟี ความเป็นจริงแล้วนี่เป็นคำพูดของอิหมัมนาวาวีนะไม่ใช่ของอิหมัมชาฟีอีที่ไอ้นี่ของอิหมัมนาวาวี แต่มุซันนัฟจากของหนังสือนี่บอกว่าเป็นของอิหมัมชาฟีอีนี่หมายถึงเป็นของอิหมัมชาฟีอีในด้านความหมายส่วนสำนวนนี่ของอิหมัมนาวาวี ยุศอลลูนะศอลาตัลอีดวัลกุซูฟิฟีชิดดะติลคอฟอะลาฮัยอะติศอลาติลคอฟ ก็บอกว่าอุลามะชาฟีอี นั่น ไม่ยั้ง วันรายะและก็ไม่ยั้งเดือนเป็นจันทร์วันเป็นศูนย์นี่ ในขณะที่ทำสงครามนั้นไม่ยั้งต่างคนต่างหันไปคนละทิศคนละทางแต่เป็นญะมาอะห์กัน นะวะลาตะยูซุศอลาตุลอิสติสกออิกะซาลิกะแต่สำหรับการไม่ยั้งขอฝนนั่นไม่อนุญาตให้ทำแบบนั้น สุนัตขอฝนนี่อันนี้เป็นไม่ยั้งสุนัต อะไรล่ะมุซับบับไม่ยั้งสุนัตเถมีสาเหตุนั่นก็คือเราที่ขอฝน สุนัตให้ทำญะมาอะห์มากันแต่ไม่อนุญาตให้ทำญะมาอะห์แบบต่างคนต่างหันไปคนละทิศคนละทางเพราะอะไรล่ะ นะลิอันนะฮูลายุคชาฟาวาตุฮะเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะกับการไม่ยั้ง อะไรสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาหรือไม่ยั้ง วันระยะนั้นเพราะไม่ยั้งวันระยะเวลามันตีมดต่อเดียวถ้าไม่แคบไม่ยั้งนั้น นะ ถ้าไม่แคบไม่ยั้งต่อเดียวเวลามันมดไม่ได้ไม่ยั้งเช่นเดียวกันเดือนเป็นจันทร์วันเป็นศูนย์นั้นมันมีเวลาเฉพาะต่อเดียวมันตีแจงสลาวไม่ทันได้ไม่ยั้งก็เลยต้องแคบไม่ยั้ง เมื่อต้องแคบไม่ยั้งปั๊บบางที่หันไปคนละทิศคนละทางเพราะอยู่ในช่วงสงครามล่ะนะก็เลยอนุญาตให้ไม่ยั้งแบบนั้นได้ แต่การไม่ยั้งขอฝนนั้นขอต่อใดก็ได้ให้หยุดเลิกสงครามกันเสียก่อนนะก็ค่อยขอฝนก็ได้เพราะมันไม่หมดเวลานะการไม่ยั้งขอฝนเพราะมันไม่มีเวลามันมีแค่เพียงสาเหตุไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเวลาก็เลยที่เอามาเทียบเคียงกันไม่ได้ ดังนั้นสรุปว่า นะการไม่ยั้ง นะสุนัตนั่นสามารถที่จะไม่ยั้งหันไปทางไหนก็ได้หันไปไม่ใช่หันไปทางไหนก็ได้หันไปทางที่เรามุ่งหน้าไปหาเป้าหมายถ้าเราเดินทางไปทางไหนปั๊บหันไปทางนั้นแหละ นั่นคือการไม่ยั้งสุนัตนะและสามารถตามกันได้ นะตามใดที่เราไม่ได้ห่างระหว่างมะมุมกับอิหมัม300 ศอกหรือ150 เมตรและตามใดที่เรายังรู้การเคลื่อนไหวของอิหมัมการสามารถที่จะตามกันได้นะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวที่เรารู้โดยกับการได้ยินหรือการเห็นหรือการที่เราเห็นมะมุมที่เห็นอิหมัม สามารถตามกันได้ตลอด ต่อไปมัสอะละตุ กิบละตุลมุซาฟิริอะลาดาบะติฮิฟะอินิคตะละฟัตญิฮะตุฮุมาวะลากิน รอกิบัลมะมูมุอัดดาบะตะมักลูบันวัสตัดบะรวะจฮะฮาวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัมุบิศศอวาบ อัลลอฮุมฆฟิรลานาฟีมาอัคตะนาวะมาตะอัมมัดนาวะมาอัคตะนา เก่งอะไรไม่รู้ ฮะ กำลังเดินทาง ใช่ เพราะว่าถ้าหยุดนั่นก็คือมันอิสติกรอรเลยมันหยุดอยู่นิ่งเลยก็คือต้องหันไปทางนู้นแหละ พออิซาฎอกลอัมรุอิตตะซะอาวะอิซัตตะซะอาฎอกเมื่อแคบ อุกมกว้างเมื่อสถานการณ์กว้างฮุกมก็แคบลงหมายความว่า เมื่อเราแคบนั่นก็คือเราต้องเดินทางสถานการณ์เราแคบ เราที่หันไปทางนู้นหันไปทางกิบลัตมันแคบก็เลยฮุกมก็เปิดให้กว้าง นั่นก็คือเราหันไปทางอื่นก็ได้ แต่เมื่อใดเถอิซาอิตตะซะอาเมื่อเหตุการณ์สภาพการมันกว้างหมายถึงเราอยู่บายเลยนั่นก็คือเราหยุดพักเลยดอก็ฮุกมก็จะแคบลงแล้วก็คือเราต้องหันไปทางกิบลัต นะมันอยู่ปะนั่นมันก็ดอกฟิก